สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ เราก็มาอัปเดตคลิปสั้นกันอีกแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานคุณเจอโรมพาเวลได้ออกมาพูดอัปเดตในส่วนของนโยบายทางการเงินนะ สรุปแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมากๆนะ เมื่อคืนดูจาก เขาพูดกันนะครับ สรุปแล้วเป็นน้ำมากกว่า <laughs> เนื้อแทบไม่มีนะครับ นะ ก็เหมือนอารมณ์มาดูเขาทะเลาะกันนะครับ ก็ จับใจความสำคัญได้แค่ไม่กี่เรื่องครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน แต่สิ่งแน่ๆคือตลาด ส่งผล ออกมาแล้วในทิศทางที่ลบนะ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เรามาดู crypto bubble กันในเช้าวันนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ เวลา 12:30 น.หรือว่าเที่ยงครึ่งนั่นเองก็ตลาดยังคงแดงอ่วมอยู่นะ ก็ top 100ยังคงแดงๆอยู่เลย เขียวๆแทบไม่มี แม้กระทั่งบิตคอยน์ก็ยังติดลบไปตั้ง 2.3 ดอลลาร์2.3%นะครับ หลายๆตัวติดลบหมดเลย ยกเว้น USDC ครับ บวกมา 10.7% นะครับ LUNC บวกมา 1% ที่เหลือติดลบหมดเลยครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็น XRP Solana XLM นะครับ Ethereum นะ HBAR ลงไปเยอะกว่าเขานะ ย่อไปตั้ง 7.9 เลยนะครับ อยู่ที่ 0.22 นั่นเองก็ลงไปลึกอยู่พอสมควรนะ ก็ Dogwifhat ครับร่วงลงไปเยอะเลยนะ 12.1% นะครับ ก็หลายๆตัวก็ลงไปตามๆกันครับ เวโรก็ลง 6%นะ ลงกันทั่วหน้านะครับ เกือบทุกตัวที่โดนกันนะครับ เรามาดู ETF 4 กันสักนิดหนึ่ง ETF 4 นะครับ ก็ในเช้าวันนี้มีการรายงาน เกือบครบทุกเจ้าแล้วนะครับ น่าจะครบทุกเจ้าแล้วแหละ ก็คือทางด้านของ BlackRock นะ ซื้อเข้ามา 23 ล้านนะครับ แต่ทางด้านของ Fidelity ยังเทขายยังต่อเนื่อง จากเมื่อวานนะครับ แล้วก็ทางด้านของ b i s w i t ก็เทขายนะInvesco ก็เทขายนะครับFranklin นะครับก็เทขายนะครับ ในส่วนของ WT นะ WT ก็มีการเทขายส่วน Grayscale ไม่มีการเทขายนะ ก็คิดง่ายๆก็คือ การเทขายยังคงต่อเนื่องนะ ยอดรวมก็อยู่ที่ 56.7 ล้านนั่นเองโดนเทขายไปซะเยอะนะครับ ส่วน liquidation เป็นไงบ้างสำหรับเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็ เทรดเดอร์นะครับจำนวน 123,000 กว่าเทรดเดอร์นะครับ ก็โดน liquidate ไปมากถึง 229 ล้านเหรียญสหรัฐนะ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะ ดูจากเมื่อวานแล้วสาย long โดนไปซะเยอะนะครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะไปต่อใช่ไหม สุดท้ายครับก็ลงครับลงไปตามคาดนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับ ตั้งแต่ 7 โมงเช้ามานะครับ ก็โดน liquidate กันไปก็เยอะอยู่ประมาณ 43 ล้านนะครับของวันนี้นะ สาย long โดนเยอะครับ เพราะว่าบิตคอยย่อลงมานั่นเอง นะ ก็โดนกันทั่วหน้านะครับ สรุปข่าวรวมก็คือเมื่อคืนนะคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยได้ออกมาพูดนะครับ ในส่วนของ จุดยืนนะครับ จุดยืนทางด้านนโยบายของเขายังคง ผ่อนคลายลงมาบ้างนะครับ อย่างมากนะเมื่อเทียบเท่ากับครั้งก่อนนะเขาบอกนะครับ และก็เศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่งอยู่ ยังคงมีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจยังไปได้นะครับ เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องรีบปรับจุดยืน ในที่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ตามก็คือคงไม่รีบลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะ ถ้าเขาพูดเป็นอย่างเงี้ยก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยก็คงยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ก็ต้องรอดูสถานการณ์และท่าทีต่อไปของสหรัฐอเมริกานะครับ ต่อมานะในส่วนที่เขาพูดต่อมานะครับ คุณเจโรมพาเวลได้กล่าวนะครับ ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยจะไม่มีวันนะครับที่จะสร้างธนาคารกลางดิจิตอลนะครับ หรือว่าสกุลเงินกลางนั่นเองที่เขาเรียกว่า CBDC นั่นแหละนะครับ นี่คือเป็นสัญญาณบวกมากๆสำหรับคริปโตนะครับ ก็ต่อให้มีสัญญาณบวกยังไงก็ราคายังไม่ไปนั่นเองนะ เพื่อนๆก็น่าจะเดาได้นะครับ ต่อมานะครับใน ที่การพูดคุยเหมือนกันนั่นแหละนะครับ มีข่าวสำคัญมากๆนะครับ ก็คือตอนนี้นะ เขาบอกว่ายุคทองของสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย มาถึงแล้วนะครับ ทางด้านของคุณเครนะโครเครเนี่ย อ่าน คุณคอยนะคุณคอยอ่านว่าคลอยนะครับคุณคอยนะอดีตที่ปรึกษากลตในยุคก่อนนะครับ <laughs> เรียกร้องให้กลตนะครับออกมาชี้แจงว่าสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับไม่ใช่หลักทรัพย์ และก็คดีความในยุคของแกลเลอร์เนี่ยหรือว่าของแกลลี่แกลเลอร์เนี่ยควรยุติลงได้แล้ว มันเป็นคดีความที่ปัญญาอ่อนมากนะอันนี้ผมเติมให้นะก็คือคิดง่ายๆก็คืออดีตที่ปรึกษากลตเนี่ยเป็นคนออกมาพูดเองเลยนะว่าเนี่ย ตอนที่เขาอยู่กับคุณแกลลี่เนี่ย คดีความที่มันเกิดขึ้นอ่ะบางทีมันก็ไม่มีความเป็น อะไรเลยอ่ะเขาเรียกว่ามันไม่ make sense อ่ะ ไม่ make sense เลยนะครับเขาบอกว่าควรยุติได้แล้วนะในคดีความเนี่ยตอนนี้นะแสดงว่า <coughs> เขาก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับในช่วงที่ มีการฟ้องร้องของกลตกับคริปโตเคอเรนซีนะครับหลายๆเจ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Binance ไม่ว่าจะเป็น Coinbase เอ่ยไม่ว่าจะเป็น KuCoin เอ่ยก่อนหน้านั้นนะครับ Kraken อีกนะ รวมถึง Ripple เองนั่นเองนะที่โดนกันไปทั่วหน้านะครับหลายๆเจ้าเนี่ยควรยุติได้แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าคดีของลูน่า นี้มันจะ <coughs> เป็นหนึ่งใน คดีความนั้นหรือเปล่า <laughs> แต่อันนั้นก็คือมีความเสียหายเกิดขึ้นเนาะก็อย่างว่าแหละก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปนะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีการ บีบให้กลตสหรัฐนะครับเซตใหม่เนี่ยเริ่มพิจารณาขึ้นมาแล้วว่าคดีความที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ ที่มันเจอมันที่มันต่อเนื่องมาจนถึงกลตชุดใหม่เนี่ยควรยุติได้แล้วครับ <laughs> ควรเริ่มต้นกันใหม่แล้วนะครับ ข่าวล่าสุดนะครับจาก Cointelegraph นะเขาบอกว่าหัวหน้าหน่วยงาน SEC นะ Crypto Task Force นะครับของ Hester นะครับHester Peirce เนี่ยได้กล่าวว่า meme coin นะครับหลายตัวที่ อยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ภายใต้กรอบกฎระเบียบของ SEC ในชุดปัจจุบันนี้ ก็เป็นได้นะ ก็คิดง่ายๆก็คือหลาย ๆ ตัวไม่เข้าข่ายนะ หลาย ๆ ตัวไม่เข้าข่ายที่อยู่ในกฎระเบียบของ SEC อะคิดง่ายๆ ก็คือตอนนี้กฎระเบียบมันเริ่มร่างออกมาแล้วนะครับ ก็มีข่าวหลุดออกมาบ้างว่ากฎระเบียบมันเกี่ยวข้องกับนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เลยทำให้มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยมีมตัวไหนที่มันไม่เข้าข่ายนะ เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะเพราะว่า มันออกมาอย่างเงี้ยแล้ว มันมีผลต่อราคาเหรียญ meme coin อยู่พอสมควรเพื่อนๆก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับอ่ะทิ้งท้ายเช้าวันนี้นะครับ โดยกาวของ XRP นะ XRP นะครับ จากทางด้านของคุณ XRPX นะครับ ก็เช่นเดียวกันในปี 2560 หรือว่าปี 2017 นั่นแหละนะครับ ก็คือแนวต้านเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์คือ pattern มันคล้ายเดิมมากๆนะครับ pattern มันคล้ายเดิมมากๆเนี่ย ตอนนี้มันจะค้างเติ่งอยู่ประมาณ เขาเรียกว่าอะไร support line เนาะในโซนนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นโซนที่เราเจออยู่ณปัจจุบันนี้ ที่มันมีการสวิงหนักๆเนี่ย ก่อนที่มันจะ pick up ขึ้นไปเนี่ยจุดสูงสุดนะครับ ก็ เราดูนะว่ามันจะ pick up ขึ้นไปจริงหรือเปล่า ถ้ามัน pick up ขึ้นไปจริงนะครับ จุดสูงสุดที่ราคามันจะไปได้เนี่ย มันจะอยู่ที่ 50 ดอลลาร์ต่อ 1 XRP นะ แล้วมันก็จะย่ำๆอยู่บริเวณ 10 กว่าดอลลาร์บ้าง 9 กว่าดอลลาร์เนี่ยสวิงอยู่แถวเนี้ย สักระยะหนึ่งก่อนที่มันจะ พุ่งทำ high ใหม่อีกนะครับ ซึ่ง high ใหม่ณที่นี้เขามองไว้ว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 350 ดอลลาร์เลยทีเดียว ก็รอดูแล้วกันนะครับว่ากาวนี้มันจะได้หรือเปล่า มันจะเป็นไปตามนี้ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งหลาย ๆ คอมเมนต์เขาบอกว่าfirst step เนี่ย ไปให้ถึง 33 ดอลก่อน <laughs> step แรกนะสำหรับเราเพื่อนเพื่อนเองเราเองนะครับ ก็น่าจะคิดว่าเฮ้ย step แรกเนี่ยไปให้ถึง 10 ดอลก่อน ถ้าไปให้ถึง 10 ดอลได้นะครับ โอกาสจะไป 20 ดอล30 ดอล50 ดอลเนี่ย ไป100ดอลเนี่ยโอกาสเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะต้องหลุดกรอบแนวนี้ให้ได้ก่อน เพราะว่า จุดเนี้ยมันคือ high ก่อนหน้านี้ไง ที่เรา swing swing กันอยู่แถวเนี้ยค้างๆอยู่แถวเนี้ยมันไปต่อไม่ได้เนี่ย เพราะว่ามันไปชนกับ high ก่อนหน้านี้ที่เจออยู่นะครับที่มันเขาเคยทำ high ไว้ นั่นแหละรอเพียงแค่หลุด high ปุ๊บก็ไปต่อได้ซึ่งสถานการณ์ก่อนหน้านี้มันก็เหมือนกันเห็นไหมว่าในปี 2017 เนี่ยเขาก็ค้างตึงอยู่บริเวณ high ก่อนหน้านี้เช่นกันนะครับก่อนที่มันจะหลุด high ออกไปได้เนี่ยโอกาสที่จะพุ่งไปต่อเนี่ยหลายเท่าเนี่ยค่อนข้างมีสูงเช่นกันครับแล้วปิดท้ายด้วยทางด้านของ Forbes เองนะครับ Forbes เขาก็predict ว่าเฮ้ยที่จริงแล้ว XRP เนี่ยควรราคาอยู่ที่ 60,000 ดอลลาร์นะ ซึ่งเราก็รอดูนะครับ10 ดอลลาร์เอาให้ได้ก่อนเนาะ60,000 ดอลลาร์นี่ ถือไว้สัก 2-3 เหรียญก็พอแล้วมั้ง <laughs> นะเพื่อนๆมีถึงแค่5เหรียญ XRP เนี่ยถ้าถึง 60,000 ดอลลาร์นี่ก็คือถือว่า มีตังค์ใช้พอสมควรแล้วนะครับถ้าไม่ได้กิเลสตัณหาเยอะหรือว่าโลภมากอะไรขนาดนั้นนะก็น่าจะใช้ชีวิตกันได้สบายขึ้นนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับ เช้าวันนี้ก็น่าจะอัปเดตกันประมาณนี้นะก็หวังว่าXRP มันจะไปตามที่เขาพิจิกแล้วกันนะ นะครับก็รอลุ้นแล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงลองพิมพ์มาพูดคุยกันใน ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแล้วเจอกันในไลฟ์เย็นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตสำคัญสำคัญกันบ้างน่าพูดคุยกันขนาดไหนน่ามีประเด็นอะไรน่า เจาะลึกกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันไลฟ์เย็นนี้ครับ